สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม nostale นะครับวันนี้นะครับเก้นก็จะพาทุกคนมาใช้ระบบธนาคารนะครับในเกมสำหรับใครที่เงินเยอะเงินล้นนะครับก็ในเกมนะครับตัวละครของเราเนี่ยจะจำกัดในการถือเงินได้ประมาณ 1,000M นะครับถ้าเกิดว่า เงินเราตันเนี่ยเราจะแบบไม่สามารถรับเงินเพิ่มได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ระบบธนาคารกันดูนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ วิธีไปที่ธนาคารนะครับเราก็มาลงวาร์ปล่างของ Norsville นะครับไปท่าเรือนะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับธนาคารจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นี่นะครับก็จะถึงธนาคารแล้วนะครับ เข้ามานะครับจะมี NPC อยู่2ฝั่ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับเดี๋ยวเรามาใช้ฝั่งขวากันก่อนนะครับ พอมาถึงเนี่ยเราก็กด use bank นะครับอันแรก นะครับมันก็จะมีฟังก์ชันให้เราอยู่2อันนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าการทำธุรกรรมการเงินเนี่ยก็จะขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 โกนะครับ แล้วก็มากสุดเนี่ย 100,000 ล้านโกนะครับก็ deposit ก็คือการฝากเงินนะครับWithdraw ก็คือการถอนเงินนะครับเดี๋ยวเก้ลองฝากไปสัก 900M นะครับ 9,000 หมื่น แสน ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน เก้นก็จะฝากไป 900M นะครับเงินในตัวเก้นก็จะเหลือ 100M นะครับแล้วแบบพี่แล้วผมจะเช็คเงินในธนาคารยังไงเรามาที่ NPC ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วกดอันที่2นะครับ Book นะครับเขาก็จะให้ Book เรามานะครับ จะอยู่ในช่อง Main นะครับเป็นแบบนี้นะครับหน้าตามจะเป็นแบบนี้ เราก็กดใช้มันก็จะแสดงเงินฝากของเราเก้นมีอยู่ 1,400M นะครับแล้วก็เงินอยู่ในตัว 100M นะ และทีนี้เราจะเห็นว่ามันมี VIP ด้วยใช่ไหมครับService VIP นะก็คือเรามาที่ North Mall นะครับ แล้วมาซื้อเหรียญได้แล้วก็ซื้อแบบ credit card ได้นะครับ นี่นะครับก็คือจริงๆเหรียญ VIP เนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกเพราะว่า คงไม่มีใครฝากถอนบ่อยนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้เป็น credit card นะครับเอ้ย debit card เขาจะใช้เป็น debit card เพราะว่ามันพกได้ไปทุกที่นะครับอย่างนี้เก้นมีแบบ credit card ใช่ไหมเก้นอยู่แบบที่ไหนก็ใช้ได้นะครับพอเรากดใช้ปุ๊บ มันก็จะทำให้เรา สามารถฝากถอนได้ทุกที่นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ หลักๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่าธรรมเนียมคิดว่าประมาณ 20,000 มั้ง เดี๋ยวแกลองถอนสัก 100M นะครับ คือเก้นก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ค่าธรรมเนียมประมาณ 20,000 นะครับ ก็ถ้าเรามี VIP เนี่ย มันก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ว่าสำหรับเก้นก็จ่ายได้นะครับ 20,000 มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะเทรดเงินแบบว่าหลักพัน M เนี่ย เราก็สามารถเทรดได้ในระบบธนาคารได้นะ เดี๋ยวเก้น ไปหาตัวเทรดก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ตัวอย่างสมมุติว่าเราจะซื้อสินค้าที่หรือว่าไอเทมที่ราคามันเกิน 1000M เนี่ย แล้วก็มาใช้ตรงข้างล่างนะครับ ตรงแบงก์แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินไปได้เลย สูงสุดก็ไม่เกิน 100,000 ล้าน M นะครับ แต่ว่าในเกมตอนนี้เก้นก็คิดว่าคงไม่มีไอเทมอะไรที่มันแพงขนาดนั้นนะครับ ก็หลักๆก็จะใช้ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบธนาคารนะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้แบบ debit card กดได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ map ไหน เราก็สามารถ เดี๋ยวเก้นจะลองฝากให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝากไปสัก 300M นะครับ เหมือนว่าฝากเนี่ยมันจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ใช่นะครับ ฝากเงินเนี่ยไม่เสียนะครับ แต่ว่าถ้าถอนเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมประมาณ 20,000 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถมาเช็คตรง สมุดบัญชีเราได้เลยตลอดเวลานะครับ อันนี้มันไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ เป็นไอเทมถาวรนะครับ ก็กดใช้ได้แบบเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบธนาคารในเกมนะครับ ก็ คือหลายๆคนก็ไม่รู้นะครับว่ามันใช้วิธีนี้ได้ แต่จริงๆนะเก้นก็กะจะทำตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าก็ ไม่ได้มีเวลาว่างสักทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำให้แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย